นี่ตอง พวกฉันจะเริ่มกินข้าวแล้ว ส่วนแกน่ะไม่ต้องมานั่งร่วมโต๊ะหรอกยืนอยู่ข้างๆก็พอ
แม่ ทำไมแม่พูดแบบนั้นล่ะครับนี่เป็นการกินข้าวของครอบครัวเรานะ แม่จะไม่ให้พี่สะใภ้มานั่งที่โต๊ะได้ยังไงมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับแม่
ปอนเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับแก แกไม่ต้องมายุ่งสะใภ้ไม่นั่งโต๊ะอยู่แล้วมันเป็นกฎธรรมเนียมของบ้านเรา ตอนที่ฉันแต่งเข้ามาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันตอนน็อตแต่งงานแล้วตองก็ควรที่จะเรียนรู้กฎระเบียบของบ้านเราวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีจะได้สอนตองไปเลยจะได้รู้ธรรมเนียมของครอบครัวเรา
ไม่เป็นไรค่ะ ตองไม่นั่งโต๊ะก็ได้ค่ะ นานๆทีทุกคนจะมารวมตัวกัน เชิญนั่งกันตามสบายเลยค่ะ
กินข้าวกันเถอะ ชาติดีมากนะพี่นิด
อร่อยมากเลยนะ
เอานี่ยายตอง มัวยืนเซ่ออยู่ทำไม ตอนนี้พวกเรากินข้าวเสร็จแล้วรีบไปจ่ายเงินสิจะได้กลับบ้านกลับช่องกัน
ขอโทษนะคะ แม่หมายความว่ายังไงเหรอคะ ปกติแล้วเจ้าภาพก็ต้องเป็นคนจ่ายไม่ใช่เหรอคะ แล้วตองเองก็ไม่ใช่เจ้าภาพซะหน่อย ตองมาที่นี่ตองก็มายืนเฉยๆด้วยซ้ำอะทำไมตองต้องจ่ายด้วยอะคะ
ตอง ทำไมแกพูดแบบนี้ฮะแกเป็นลูกสะใภ้คนโตออกมากินข้าวกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องจ่ายไม่ใช่เหรอ หรือว่าพ่อแม่แกสอนมายังไงฮะถึงไม่รู้เรื่องรู้ราวแบบนี้
ตอนแรกตองไม่มีสิทธิ์แม้จะนั่งร่วมโต๊ะด้วย แต่พอตอนกินกันเสร็จแล้วกลับมาบอกให้ตองจ่ายเนี่ยเหรอคะ แม่ก็เป็นคนเชิญทุกคนมาเองไม่ใช่เหรอคะ แต่แม่จะมาให้ตองจ่ายเนี่ยนะ แม่ไม่รู้สึกว่ามันแปลกไปหน่อยเหรอ เอาจริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่ตองเขาก็สอนนะคะ ว่าให้ตองเนี่ยเคารพคนอื่น แล้วบ้านตองก็ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมกันด้วย ไม่ใช่อคติแล้วก็ลำเอียงแบบนี้
นี่ไงตอง ไม่ต้องมาพูดมากเลยนะบ้านเราก็เป็นแบบเนี้ย สะใภ้ใหม่อย่างแกน่ะจะมาเปลี่ยนกฎไม่ได้ รีบจ่ายจะได้รีบกลับบ้าน
แม่คะ แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ผู้หญิงเนี่ยก็มีความคิดแล้วก็มีคุณค่าในตัวของตัวเอง แล้วยิ่งการที่แต่งงานกันแล้วเนี่ย ความเท่าเทียมแล้วก็การเคารพกันเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญนะคะ
นี่ตอง แค่ให้ไปจ่ายเงินแค่เนี้ยทำไมต้องพูดมากเลยฮะ ฉันว่าแกน่ะมันก็แค่คนขี้เหนียวคนหนึ่งไม่อยากเสียเงินเสียทองใช่ไหม ทำเป็นพูดจาดีสุดท้ายก็แค่ไม่อยากเสียเงินนี่เองโธ่
ไม่ใช่นะคะ ตองไม่ได้ขี้เหนียวค่ะแม่ แต่ตองแค่ไม่พอใจกับความไม่เท่าเทียมกันของครอบครัวนี้ เอาจริงๆเนี่ยครั้งนี้ตองอาจจะจ่ายให้ได้นะคะ แต่ครั้งต่อๆไปล่ะคะ ตองต้องมานั่งดูแบบเนี้ย แล้วสุดท้ายตองก็ต้องเป็นคนจ่ายเหรอคะ
บ้านนี้ก็เป็นแบบนี้แหละใครแต่งเข้ามาบ้านนี้ก็ต้องยอมรับแกเป็นสะใภ้ใหม่แกแต่งงานกับน็อตแกใช้ชีวิตร่วมกับตาน็อตไม่ใช่แกมาใช้ชีวิตแบบสบายๆพวกฉันก็ผ่านแบบนี้กันมาก่อน
ป้าคะ แม่คะ แต่นี่มันไม่ใช่ยุคเก่าแล้วนะคะ เราไม่ควรจะเอาประสบการณ์ของแม่กับป้าเนี่ยมาตัดสินชีวิตของตอง ตองยอมรับนะคะ กฎเกณฑ์ที่มันมีเหตุมีผล แต่เรื่องนี้ตองไม่ยอมรับค่ะ แล้วใครจะจ่ายเนี่ยก็จ่ายกันเลยนะคะ ตองไม่จ่าย
นี่น็อต แกดูเมียแกสิเพิ่งจะแต่งเข้ามาในบ้านเราไม่เท่าไหร่ก็กล้าขัดคำสั่งของฉันแหละ นี่กะจะมากดหัวฉันใช่ไหม ถ้าแกยังทำแบบนี้นะน็อต บ้านหลังเนี่ยก็คงจะเล็กสำหรับแกเกินไปแล้ว ฉันอุตส่าห์เลี้ยงแกมาจนโต ไม่ให้แกมานั่งดูเมียแกข่มแกแบบนี้นะไอ้น็อต
แม่คะตั้งแต่ตอนแต่งงานมาเนี่ยพ่อแม่ตองก็ไม่ได้เห็นด้วยนะคะแต่ตองก็เชื่อว่าความรักมันสำคัญกว่าฐานะตองก็เลยแต่งงานกับพี่น็อตแต่ดูเหมือนว่าตอนเนี้ยตองจะคิดผิดแล้วล่ะค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ ฉันไม่ได้บังคับแกให้แต่งตั้งแต่ตอนแรกนี่แล้วทำไมไม่อยากให้มันจบๆล่ะในเมื่อแต่งเข้ามาอยู่บ้านฉันละก็ต้องฟังบ้านฉันสิ
แม่ครับ เราอุตส่าห์ออกมาทานอาหารกันทั้งที่อ่ะทำไมแม่ต้องมาทะเลาะเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วยอ่ะทำแบบเนี้ยมันทำให้บรรยากาศเสียเปล่าๆนะครับแม่กับป้าหัวโบราณเกินไปไหมครับผมว่าแม่กับป้าเนี่ยควรฟังพี่ตองบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ
นี่ปอนแกเป็นหลานฉันนะแกไปเข้าข้างคนนอกแบบนี้ได้ยังไง
พี่ตองกับพี่น็อตอ่ะเขาแต่งงานกันเขาเป็นครอบครัวเดียวกันครับการพูดคุยกันดีๆเนี่ยจะทำให้ครอบครัวเราอ่ะมีแต่เรื่องดีๆไม่ใช่เหรอครับ พี่น็อตพี่ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอแม่กับป้าเขากำลังด่าเมียพี่อยู่นะ
นี่ตอง ตองเป็นอะไรของตองเนี่ยตองพูดอะไรออกมา ปกติพี่ไม่เคยเห็นตองเป็นแบบนี้เลยนะ แม่กับป้าเขาเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน ตองกำลังทำให้แม่กับป้าเขาโกรธอยู่นะ รีบขอโทษแม่กับป้าเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
แกหุบปากมาเลยปอนเมียฉันฉันจัดการเองได้
พี่น็อต
ไม่เป็นไรหรอกปอนพี่เข้าใจละ พี่น็อตตองเข้าใจแล้วแหละ ว่าที่ผ่านมาที่ตองอดทนไปเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าตองจะได้รับการยอมรับกลับมาเลยแล้วการที่ตองให้โดยที่ตองไม่เคยเรียกร้องอะไรกลับมาเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าตองจะได้รับความเคารพกลับมาเลยสักครั้ง
ตอง ที่ตองพูดแบบนี้มันหมายความว่าไง การที่ตองแต่งงานกับพี่เนี่ยตองใช้ความอดทนมากเลยนี่ไงฮะ
ก็ใช่ไง ตั้งแต่ตอนที่ตองแต่งงานกับพี่มาเนี่ยตองไม่เคยได้สินสอดอะไรจากพี่แม้แต่บาทเดียวบ้านกับรถมันก็เป็นเงินของพ่อแม่ตองแล้วที่ตองแต่งงานกับพี่เนี่ยตองแต่งเพราะว่าพี่คือพี่ตองไม่ได้แต่งเพราะเรื่องเงินทองอะไรแล้วตองก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าพี่จะเป็นคนแบบเนี้ย ตองทนได้นะคะที่แม่กับป้าพี่พูดกับตองแบบเนี้ยแต่สิ่งที่ตองทนไม่ได้เนี่ยก็คือพี่เข้าข้างพวกเขาโดยที่พี่ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของตองเลยอะ
น็อตลูกชายฉันมันทำแบบเนี้ยมันก็ถูกแล้วนี่ฉันอุตส่าห์เลี้ยงลูกชายฉันโตขนาดนี้แล้วมันก็ต้องฟังฉันเข้าข้างฉันสิมันจะฟังแกทำไม
แม่พี่พูดถูก พี่เป็นลูกชายคนโตของบ้านหลังนี้แล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวพี่พูดอะไรไปอะตองก็ต้องฟังแล้วก็ทำตามที่พี่บอก
ได้ค่ะ ถ้าพี่คิดว่าทุกอย่างที่พวกพี่ทำกันเนี่ยมันถูกต้องแล้วแล้วตองไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนอะไรได้เลย งั้นตองก็ขอเปลี่ยนที่ตัวเองก็แล้วกัน พี่น็อต เราหย่ากันเถอะพรุ่งนี้ไปเจอกันที่เขต
พี่ตองเดี๋ยวก่อนสิพี่ตอง พี่ตอง พี่น็อตพี่ทำอะไรลงไปเนี่ยพี่รู้ตัวบ้างไหมแม่กับป้าเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย พี่รู้ไหมพี่ทำแบบเนี้ยพี่จะเสียผู้หญิงที่รักพี่ไปนะ
นะปอนปอนปอนจะไปตามมันทำไม บ้าเอ้ย แต่ก็ช่างมันเถอะน็อต น็อตทำแบบนี้ถูกแล้วลูกที่เลือกเข้าข้างแม่กับเข้าข้างป้าเนี่ยคนอย่างยายตองน่ะ มันไม่กล้าหย่าแกง่ายหรอก
แม่ครับ แล้วแบบนี้ ถ้าเกิดตองเขาหย่ากับผมขึ้นมาจริงๆทำไงครับ
เชื่อฉันสิ มันไม่กล้าหย่ากับแกหรอก มันก็แค่ขู่แกเท่านั้นเอง ถ้ามันหย่ากับแก มันก็จะเป็นขี้ปากของชาวบ้าน เพิ่งแต่งงานได้ไม่นานก็หย่า มันไม่กล้าหย่ากับแกหรอก มีแต่คนจะด่าฝ่ายหญิงว่าไม่ได้เรื่อง
ผมเข้าใจแล้วครับป้า
ดีมาก ลูกชายแม่มันต้องแบบนี้สิ
เราจบกันได้สักทีนะคะ ต่อไปนี้ก็ตัดขาดกัน ไม่ต้องมีอะไรมายุ่งเกี่ยวกันอีก
เดี๋ยวก่อนตองพี่ขอโทษตองอย่าไปเลยตอง พี่ขอโทษตอง
ถ้ามีสามีที่เป็นลูกแหง่สู้ไม่มียังจะดีกว่า